โอเคครับผมมาต่อกันใน chapter ที่ 4 เราออกมาจากเมืองที่ฮาริโหได้แล้ว
Oh, the hospice.
บ้านพักผู้ป่วยใช่
Yes.
แล้ว
Leslie was being treated here years ago.
เลส ลี่เคยได้รับการรักษาที่นี่เมื่อหลายปีก่อน
He'd come here thinking it was familiar and safe.
เข้ามาที่นี่โดยคิด ว่ามันคุ้นเคยและรู้สึก ปลอดภัย
You know where we are?
คุณรู้ว่าเราอยู่ที่ไหนกันเห รอ
Just ahead is the hospice my brother runs.
ข้างหน้านี้ เป็นบ้านของผู้พัก ป่วย
He'll take us in.
ของพี่ ชายผม
That didn't answer my question.
มันไม่ได้เป็นคำตอบผมเลยนะ เอาจริงๆผมก็ไม่รู้อะ
I honestly don't know. For all I know, I'm losing my mind and you're just a delusion.
ทั้งหมดที่ผมรู้ก็ คือ กำลังจะเป็นบ้าคุณแค่เป็นภาพลวงตาเดี๋ยวผมคิดว่าผมยังมีศักดิ์ศรีและภาระหน้าที่ที่ต้องปกป้องคน
But I'd like to think I still have a shred of dignity and an obligation to protect my patient.
ที่ของผม
As an officer of the law, you should too.
ในฐานะเจ้า หน้าที่ กฎหมายแบบคุณเดี๋ยว หวังว่าพี่ชายของเขา
I hope his brother's not a jerk.
จะไม่ได้บ้าไปด้วยเหมือนกันนะ โอเคเดี๋ยวให้ดูอะไร ฮะ คืออะไร ปึ๊บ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  ฮะ ตรงนู้นเหรอ เอ๊ะ อะไรอ่ะเฮ้ยไม่นะ เราจะต้อง ยิงไปดีอ้าว วัด
Not a combatant.
ผมไม่ใช่นักสู้นะอ้าวเดี๋ยวครับผมรู้แล้ว
I'll leave it to you.
เราช่วยเขาไว้ไม่ได้แย่จัง หรือว่ามันเป็น cutscene ที่ต้องแบบว่า โดนอยู่แล้วหรือเปล่า วิ่งมาก่อน มาเอ้ยเราเอ้ยตรงนี้มีอะไรอ่ะ จุด อ่ะเผาไฟได้เหรอเผาเดี๋ยว มันคืออะไรอ่ะ แล้วก็ถีบเหรอ
Did you take care of them?
คุณรับมือพวกมันได้เหรอเดี๋ยว ให้ทำอะไรอ่ะ ถีบไปเรื่อยๆเหรอ
What's wrong with this kid?
เกิดขึ้นอะไรกับเด็กคนนั้น ฮะ เฮลอะไร เขาให้ถีบอ่ะ อ้าวเดี๋ยว ทำไมวะทำไมอ่ะ เราเผาเพื่ออะไรอ่ะ มีประโยชน์ใช่ไหม เอ๊ะ ว่าแต่เราเข้าไปในนี้ก่อนดีกว่านะ โอเค ไม่รู้ว่าต้องไปไหนต่ออ๋อ เผาได้ไหมอ่ะ ปึ๊บ จุดไป ไปสู่สุคตินะ เผาไป เผาให้หมดนะฮะเก็บไอ้นี่มา เฮ้ยเอ้ยบรรลุลงมาคุณอย่าทำแบบนี้ได้ไหมมันจะไม่มา มันจะเดี๋ยว ปึ๊บ หวังว่ามันจะไม่ลุกขึ้นมาแล้วเล่นงานพวกเราใช่ไหมหมอ หรือว่าเราต้องตามเสียงไอ้นี่ไป เสียงเพลงเปล่า น่าจะใช่แป๊บหนึ่งนะ อย่าไปเร็วนักซี่คุณก็เดินเร็วๆสิ อ่ะ บันทึกของเซบาสเตียนนะครับผม บ่ายวันนี้เนี่ยไมล่าเกือบจะถูกฆ่าถูกยิงโดยผู้ต้องสงสัยที่เรากำลังไล่ตามขอบคุณพระเจ้าที่ฉันอยู่ตรงนั้นพอดี เธอจะไม่เป็นไร แต่การที่เห็นเลือดเธอไหลแบบนั้นฉันก็คิดขึ้นว่าจะต้องเสียเธอไป โดยที่ไม่ได้บอกความรู้สึกของฉันเลยฉันคงทนไม่ได้แน่ฉันคิดว่าเธอก็รู้สึกแบบเดียวกัน มันมีบางอย่างที่ปฏิเสธไม่ได้ระหว่างเราสองคน มันผิดต่อ จรรยาบรรณและฉันต้องบอกให้เธอรู้ ว่าฉันรู้สึกไงกับเธอฉันหวังว่าคงจะไม่ทำให้ตัวเองดูน่าอายนะ นี่จุด save ว่ะ ไป เราเก็บ สมองมาเยอะมากแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นถึงเวลาที่ผมจะต้องไปอัพตัวละครแล้วล่ะ ปึ๊บ ได้เวลามา อัพแล้ว
I knew it.
ฉันนึกไว้อยู่แล้ว ว่าจะต้องโผล่มาที่นี่อีกใช่ไหมล่ะ ได้อยู่ได้อยู่ ไป ปึ๊บกลับมาหาคุณหมอสวยๆดีกว่า แต่ มันมีห้องอื่นด้วยเนี่ย แต่แบบเข้าไม่ได้ ฝั่งนู้นก็มีกระจกด้วย แต่มานี่ก่อนครับ
Whatever is the matter?
มีปัญหาอะไรเหรอคะผมแค่อยากมาหาคุณเฉยๆนะครับ บันทึกไป เย่ แล้วก็ช่วยมาอัปเกรดผมด้วยนะ ตรงนี้เปล่าวะ พอเก็บสมองมาน่าจะอัปเกรดพวกนี้ได้แหละตรงนี้เปิดได้ปะ เปิดไม่ได้ แย่จังล็อกอยู่ ได้เวลาแล้วที่จะต้องอัปเกรดจริงด้วยปึ๊บ มีตั้ง10,000 กว่าเนี่ย โอ๊ย ฝากด้วยนะคุณหมออ้าว พลังชีวิต เลเวล2เท่าไหร่ใช้เท่าไหร่วะนะ โอ้ เพิ่มพลังวิ่ง ไป ความเสียหายระยะประชิดการฟื้นฟูเข็มฉีดยา โหหมดเกลี้ยงเลยครับโอ้ไปอัปเกรดอาวุธพวกนี้ด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ยคูณความเสียหายพลังในการยิงเพิ่มมากขึ้น คลังเหรอเฮ้ยลูกดอกเฮ้ยแจ๋วว่ะ คลังกระสุน1,000อัตราการยิงเฮ้ยมี โอ้มันเยอะแยะมากมาย โอ้ยโหเยอะเลยเหรอ งั้นเพิ่มมันนี้ก่อนแล้วกัน โอเค เจ็บปวดมากเลย ค่าสติว่ะเหลือ300เองไป ต้องเก็บเยอะๆเนี่ย
You must find my patient, Leslie.
เราต้องหาผู้ป่วยของผมเลสลี่รู้แล้วครับแต่ผมต้องอัปเกรดตัวละครอ่ะเดี๋ยวนะทำไมประตูมันเป็นงั้นวะนะ โอเค ทีนี้เนี่ยเราจะขึ้นไปข้างบนหมอที่ดี อยู่นี่แล้วอะไรวะ เลาะออกไปไม่ฉีกขาด อย่าทิ้งไว้ข้างหลัง อ้าวเดี๋ยว เฮ้ยอยู่ในนี้เปล่า ปึ๊บ เลสลี่ได้ เก็บไม้ขีดมา แล้วก็เปิดทีละห้องเลยปึ๊บ เอาเด้ เฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวย่อ อายายิงเลยแล้วกันครับ โอเค แล้วก็นิ่งไว้ไม่ต้องกังวล หยิบขวานมา ปึ๊บ เดี๋ยวผมจะหวดพวกมันเอง ฮึบ มีอะไรไหมฉลุยไม่มีอะไรนะครับ กัดทืบไปหมอตามหลังผมมาหรือเปล่า เราเข้ามาทางไหนวะ แล้วออกไปแล้วออกไป ปึ๊บตรงนี้มีขวดเก็บมา เดี๋ยวหมออย่าบังได้ไหม ตรงนี้มีกระสุน ปืนเยี่ยม และก็อย่าบอกนะว่าหมดแล้วเหรอ เอ๊ะ อะไรชอดใครพูดอะไรวะเอ๊ะตรงนี้เราโผล่มาทางไหนวะเนี่ย อันนี้อยู่ในบ้านใช่ไหม เอ๊ะตรงนี้ทางไหนวะ ปึ๊บอันนี้ออกไปข้างนอกโอเค โอ้ยประตูเสียงเฮ้ยตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหมโอเค
No tearing.
เลาะออกแล้วไม่ฉีกขาดโอเค เสียงอยู่ข้างๆห้องนี้เอง ไหน เดี๋ยวนะ เออ อะไร อุ๊ยเดี๋ยว ไม่น่าจะดี นิ่งไว้นิ่งไว้ เขาบอกให้นิ่งไว้ เก็บก่อน
There's no time for fooling around.
ไม่มีเวลาจะเดินเล่นโง่ๆแล้วรู้แล้วนะแป๊บนึงนะ ผมต้องแบบ ดูให้ดีที่สุดในห้องนี้ว่ามีอะไรบ้าง นะครับ ปึ๊บกระโดดออกไปไม่ได้เหรอ งั้นเราก็ต้องเข้าไปซัดกับคนข้างในแล้วใช่ไหม ปึ๊บเดี๋ยวย่อ เอาย่อไม่ได้เหรอ เราต้องเผชิญหน้าเขานิ่งไว้เงียบไว้ไม่ต้องกังวลเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวด็อกเตอร์ยา
Valerio, it's me.
เวลาลีโอดิบัชเชอร์นี่หมอที่ดีที่สุดเดี๋ยวฉัน เอง
This is my brother, Valerio,
พี่ชายผม เองน่ะ
Leslie's original doctor.
หมอเจ้าของคนไข้เดิมของ เละเลาะออกไปอุ๊ย โอ้โหภาพไม่น่าดู
Yes, expose everything.
เปิดเผยทุกอย่าง ต้องยิงแล้วว่ะเพื่อน
Hey, what are you doing?
เฮ้ what do you in คุณทำอะไร เอา boss fight เหรอครับฮะ boss fight เหรอเฮ้ย เฮ้ยสับไป ดีก่อนนี้ก่อนโอเคมาฮึบ ฮะ ยิงหัวไปอะโถ่เอ้ยเฮ้ย อ้าว เอาเด้ นานี้ เกิดอะไรขึ้น โอ้ อะเดี๋ยว อะไรอ่ะมีพลังวิญญาณเอ้า วนลูปเหรอ หรือไม่ใช่วะ หรือภาพ เราเห็นภาพนิมิตเหรอ คันเหลือเกินขอเกาหน่อยแล้วกันโอ้ยอย่าเกาได้ไหมขอร้อง อะ คันเว้ยคันจริงๆคันหูไม่รู้เป็นอะไร โคตรคันเลยคันมากๆเราสามารถ มองเห็น
How could he have
เขาทำแบบนี้ กับ
done that to Valerio?
วอลลีโอได้ยังไงกัน เราเห็น
Possible.
เป็นไปไม่ได้เราเห็นให้ฉันพูดซะหน่อย <laughs> พูดก่อนได้ไหมว่าเราเห็นนิมิตความทรงจำ
Ruvik.
ไม่น่าใช่ฝีมือของอ๋อเลย คุณแจอย่างนั้นเหรอ อยู่ในนี้สินะ ปึ๊บ ขอดูหน่อยนะเพื่อนเอ้ย ฉันต้องทำไงอ่ะ อ๋อแล้วก็กด A ไปเลยชวบ ฮึบ ผ่ากรีดออกไป ทำไมถึงเอากุญแจไปซ่อนไว้ตรงนี้ฮะ เอาไว้ข้างหน้าดีๆก็ไม่ได้หยิบมาเร็ว กิโมจิเว้ย ดิว ได้กุญแจมาแล้ว อย่าทำแบบนี้อีกได้ไหมฮะ อยู่ก็ยิงแม่งเลยฮะ ไอ้พวกนี้นี่ฮะ เราแต่เราได้กุญแจมาแล้วก็ได้กระสุนด้วยครับ หมอเราไปกันเถอะนะพี่ชายคุณน่าจะ ไม่ปกติ เชื่อผมเพราะ
Leslie?
เลสลี่นั่นเสียงนายหรือ เปล่า
That came from outside.
เสียงมันมาจากทางไหนนะ ทางไหนวะ เสียงมันมาจากทาง ว่าแต่พวกเราเดินเข้ามาทางไหนนะ พวกเราเดินมาจากทางนั้น และเราไม่ใช่เราเดินมาจากทางนู้น แล้วเราก็ กำลังจะขึ้นไปไม่ใช่ทางขึ้น เดี๋ยวนะ ชักจะหลงทางซะแล้ว เข้ามานี้ก่อน ใช่ปะเนี่ย ใช่ละมั้งผมไม่ได้อ่านซับไปแค่อ่านไม่ทันน่าจะมาทางนี้แหละ ปึ๊บ ไหนดู หมอตามผมมาอยู่ใช่ไหมหมอ ตรงนี้ เปิดไม่ได้เฮ้ยตรงนี้มีตู้แล้วก็ต้องมีของแน่นอน ขอบคุณครับกระสุนเราเยอะมาก ปึ๊บ ตรงนี้ก็มีไม้ขีดด้วย เก็บไม้ขีดไว้ไม้ขีดเต็ม full power ไปไหนต่อดีข้างล่างเหรอ Oh no
He's gone down there.
เขาลงไปข้างล่างนั่น เราต้องลงตามไป ไหนจ้าไหนจ้าเฮ้ยเร็วเลยวิ่ง ปึ๊บ สู ฉันมาช่วย ข้างๆนี้มี ทางนี้หรือเปล่านะเฮ้ย เจอดีนะแว่ก่อน โอ้โห เต็มหมดทุกอย่าง เดี๋ยวนะ ปึ๊บ ลูกซองของฉัน มัน น่าจะเก็บไม่ได้โอเค อยากอัปเกรดแบบฟูๆเหลือเกินฮึบไป ฮึบทางนี้เหรอ ขวาซ้ายอะ มาไม่ได้โอเค กระสุน เต็มแล้วตอนนี้ เดี๋ยวนะ ตอนนี้เรา สองมันเก็บได้ทีละ2นัดเหรอ เดี๋ยวนะยังมีเหลืออยู่ปะกี่4นัดเหรอ แล้วก็ใส่ทีละเท่าไหร่6นัดเก็บมาโอเค ตรงนี้มีรูปด้วย ไม่น่าจะเกี่ยวอะไรนะ ปึ๊บ เจ้าอุ้ยเอ้า ขอบคุณพระเจ้าอย่าหนีไปไหนนะหมออยู่นี่แล้วใจเย็นไว้ อย่าปล่อยเขาหนีไปได้เดี๋ยวก่อนหมอ
I think something's coming.
มีอะไรบางอย่างกำลังลงมา เอาเด้ อุโซเดโชちょっと待ってちょっと待ってちょっと待ってเอ๊ะ อ๋อ ไม่นะเฮ้ยเจ้า ไม่เห็นมีอะไรเลย อย่าทำให้ฉันตกใจจะ
Something scary.
มีบางสิ่งบางอย่างที่น่ากลัว อย่าบอกนะว่า อ่ะ มันอยู่ทางไหนอะ
No.
มีคนกำลังมองอยู่ไม่ no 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 อะ เราต้องไปทางไหนอะ อะไรเอ๊ะ เราลงมาจากไหน ฮะ เดี๋ยวนะ ใครกำลังมองนี่เหรอ
Scary. Scary.
น่ากลัว
No, stay right here.
ไม่มีอะไรในนี้เออ ไม่มีอะไรในนี้ใช่ อ้าว
Something here.
บางสิ่งอยู่นี่หรือว่าเราต้องดูเขาก่อนเหรอ ฮะ ดูแล้วไงอ่ะมีบางสิ่งบางอย่าง ยิงได้ไหมอ่ะ ให้ทำอะไรอ่ะ ทำไมเขาหวาบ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 
Something scary.
บางสิ่งที่น่ากลัวอยู่ในนี้
Still.
นิ่งไว้ก่อนเออนี่ไงบางสิ่งไม่เฮ้ยอะไรเนี่ยมึงอยู่มาจากไหนอ่ะเดี๋ยว เฮ้ย
No.
ไอ้บ้า
No.
no
There's nothing to be afraid of.
ไม่มีอะไรสัก เกมบั๊กเหรอ ฮะ เกมบั๊กเหรอวะ ผมต้องทำยังไงอะ ฮะ เอ๊ะ เกมมันบั๊กแน่เลยอะ
Scary. Scary.
น่ากลัว
No, stay right here.
ไม่ เห็นมีอะไรเลย Stay right here เดี๋ยวนะ ฉันต้องทำยังไงอะ
Here.
Settle down.
มันอยู่ในนี้ ใช่มันอยู่ในนี้ผมเห็นอยู่เมื่อกี้นี้มันโผล่มาได้ไงอะ อ้าว อะไร แล้วเราจะจัดการมาได้ยังไง
Something scary.
บางสิ่งที่นะเฮ้ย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 เจ้า
Be still.
ฮะ แล้วยิงได้เลยเหรอเอ้ายิงได้เลยเหรอไอ้บ้า โอ้โห เฮ้ยตายยังใส่กระสุนมา แล้วก็จุดไฟ เอาเนี่ยเห รอ
Is it over?
จบหรือยัง
Are you still out there?
มันยังอยู่หรือเปล่าอยู่
This place is a death trap.
มันคือกับดักมรณะ
Is there anywhere safe at all?
ที่นี่ ปลอดภัย หรือเปล่า
I think
ผมคิดว่าไม่น่าจะมี
that's unlikely.
ที่ปลอดภัยเหรอ อ้าวอย่างนี้หรอกเหรอ
Can't get out.
ออกไปไม่ได้
Get out.
We must be going this way.
ออกไปไม่ได้เราต้องไป แล้วทางนี้ เออใช่ออกไปไม่ได้จริงอะตอนแรก
Can't get away.
หนีไปไม่ได้
Can't get away.
หลบหนีไม่ได้ใช่ฉันเดินออกไปก่อนหน้านี้มันก็หนีออกไปไม่ได้นะอ้าวทำไมวิ่งไม่ได้เดินได้อย่างเดียว เอ๊ะแปลกๆละ เก็บมาดิ ได้มา 2,500 นะครับ แล้วเขาก็ ตอนแรกมันไม่มีบันไดนะเดี๋ยว cutscene เหรอ เอ้า ตอนแรกกูลงมาได้ทำไมมันปิดอ่ะนั่นดิใช่
The stairs are gone.
บันไดมันหายไปแล้ว
We must be collectively losing our minds.
เรา ทั้งหมดน่าจะต้องกำลังเสียสติกันอยู่
Losing our mind.
กำลังเสียสติอย่างนั้นเหรอ
Losing our minds.
กำลังเสีย สติกำลังเสียสติ
Losing our minds. Losing our minds.
ใช่กูกำลังจะบ้ากำลังเสียสติเดี๋ยวมึงจะทำกูบ้าเพื่อน
Losing our minds.
เฮ้ข้างหลังโอ้พระเจ้า
No.
ไม่เอานะ มันคือไอ้หมอนี่ คอน warp ไป warp มาลูวิก
It is you.
นั่นนายเหรอเอานี่ลูวิกเหรอ อะไรเลสลี่ใจเย็นมึงเป็นใครกันแน่วะฮะ
No! Don't follow!
อย่าตามมันไปใช่ไม่ตามไปได้ไหมฮะ ไม่ตามไปก็ได้นี่หว่าโถเอ้ยก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า เพิ่มหยิบมาไม่ขีด แล้วนี่อะไรชะมวก ปึ๊บ ลูกดอกหนามว่ะสุดยอด ลูกดอกน้ำมันทรงพลังแป๊บหนึ่งนะครับเราต้องเตรียมตัวก่อนครับ เตรียมตัว ว่าแต่เรา มีปืนลูกดอกไม่ใช่เหรอ ลูกดอกฉันอยู่นายอ้าว อาวุธหน้าไม้ไม่ได้อยู่กับตัวเหรอ
What the?
อ้าว what the fuck จุ๊บเฮ้ยเดี๋ยว อ้าว
Doctor?
ด็อกเตอร์
Leslie?
เลสเล่ ไม่อยู่แล้วเอาแล้วไง
Fuck.
ไอ้บ้าเอ้ย เราโดนมาเล่นซะแล้ว โดนเล่นกับจิตใจ ผู้มีพลังวิเศษว้าไปว้ามาแบบ เราเล่นกับจิตใจเราได้ด้วยฮะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ยกูต้องวิ่งหรือเปล่าเอ้า checkpoint ซะแล้ว เฮ้ย เอาเด้ หมายความว่ายังไงกันนะ นี่เราโดน warp มาที่ไหนอีกแล้วเนี่ย โอ้โห
What is going on here?
มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ยฮะ เบอร์เซอร์กอนวีนอนเนี่ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว ปึ๊บขึ้นมาบนนี้เราเพิ่งหยิบมาเลยอ่ะ อ้าว เอ๊ะ ตรงนั้นมีก้อน มีก้อนอยู่ นะครับผม ตรงนี้มี เราจะต้องศึกษาที่นี่ให้ดีก่อน หยิบกระสุนมา boss fight แน่นอนเฮ้ยตรงนี้คือ อะ เอาดิ ส่งมาทำไมวะน่ะ เฮ้ย หยุดก่อนเลยแล้วกันนะไป โอ้ยเฮ้ยเอา อะไรครับเนี่ย ตรงนี้น่าจะออกเอาออกได้เหรอ เอ๊ะ หมายความว่าไงกันนะ ตรงนี้ก็ขึ้นได้ เฮ้ยอย่าวิ่งวิ่งก่อนวิ่งก่อนโอ้โหตุ้ม เอาเดี๋ยวเฮ้ยจ้า เอ๊ะหมายความว่าไงกัน เราเอ๊ะตัวละครเรากระโดดได้ปะวะ ได้ดิเนาะ ฮึบ อะไรกันโอ้ยจะเฮ้ยโอ้โห my god อันนี้ เฮ้ย เดี๋ยวคืออะไรอ่ะเอ๊ะ เอาใหม่ดิ ตืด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 อ๋อ ยิงอย่างนั้นเหรอ โอเค ขึ้นมาบนนี้ เฮ้ย คืออะไรอ่ะฮึบวิ่งมาก่อน แป๊บหนึ่งนะครับตรงนี้มีของ แล้ว เฮ้ย เดี๋ยว เราจะทำได้ไงอะเข้าไปปลดไม่ได้ด้วย หรือเราต้องย่อได้เฮ้ยจ้า ว่าจะกดย่อไปกดต่ออีกไอ้เวรเอ้ย ฮะ ตรงนี้อะปีนได้ไหมฮึบ แล้วมีอะไรอะจุดไฟเผาเพื่ออะไรวะ ขึ้นไปบนนั้นได้ไหมไม่ได้ เอ๊ะ ที่นี่หมายความว่าไงกัน เฮ้ยอะ ตกใจหมดเฮ้ยเดี๋ยว โอ้ my god อะชิบหายแล้ว เฮ้ย มันกำลังปล่อยลูกน้องมันออกมา อ้าวดันไงล่ะโถ่เอ้ย ได้เลยมาเฮ้ยเฮ้ยวิ่ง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  ฮึบเอ้ย แล้วเราก็ทำการสับ นี่ยังไงล่ะเฮ้ยตูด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  เออ เข้ามาดิเข้ามาเข้ามา ทำการ ตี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 ตืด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 เออ เฮ้ยมันกำลังขึ้นมาแป๊บหนึ่งขอ ไปก่อนไปก่อน ขึ้นมาบนนี้เอ้ยเดี๋ยวขึ้นไปบนขึ้นไปข้างบนเพื่อนขึ้นไปข้างบนแล้วก็ ตายนี่ขึ้นไปโอเคโอ้โหมากันเพียบเลยว่ะ ตรงนี้คืออะไรอ่ะ ไหนดูสิ ทำอะไรวะ ทำอะไรได้อะ กระโดดฮึบเอ้าเราลงมาตรงนี้ทำไมก่อน ฮึบโอ้ยวิ่งมาที่ก่อนครับ แล้วก็ทำการฮึบ ติดดิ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 ปั๊บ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 วิ่งมานี่ก่อนครับขึ้นมาบนนี้ครับ โอเคครับ ฮึบ แล้วไงอ่ะ มันวิ่งมากันเต็มเลย ฮึบเราต้องปาระเบิดแล้วล่ะนะฮึบปาไป ชวบเอ้า เดี๋ยวเล็งไปทางนู้นทำไมมัน ได้ไงก่อน แล้วตรงนี้ล่ะ มาแล้วมาแล้ว ฮึบตีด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 ีทำอะไรอ่ะ อะไร มีอะไรก็ไม่รู้ด้วยฮึบ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ฮึบ มาไอจะไอยะโอเคเผาศพไป เยี่ยมมาก ไปไหนต่อดี ทางนู้น ปีนี้โอเคสวย อ๋อเดี๋ยวนะ มีตุ๊กตาไม้อยู่ตรงนู้น เราต้องไปเก็บเปล่าตุ๊กตาไม้ ขอไปเก็บตุ๊กตาไม้ก่อนนะครับเฮ้ยเจ้าโอ้โห ล่วงไปซะมึงอะฮะ ฮึบขึ้นบนนี้ก่อนขึ้นได้ไหม ฮึบเก็บมาเอาเดี๋ยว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 ฮึบปุ๊บจะเฮ้ยขึ้นมาบนนี้ขึ้นบนนี้ เก็บมาเก็บไม้เก็บได้หรือเปล่า เก็บ หรือเปล่าไม่ต้องเก็บมาเฮ้ยเอาเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้าเฮ้ยเฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้าเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวโอ้โห ไม่ตายเหรอ โถ่เอ้ยจุดไฟเผา โอเคแล้วก็อะไรกัน อะไรวะเนี่ย แล้วไอ้ไม้นั่นนะเก็บได้ไหมอ่ะเดี๋ยว ย่อลงแล้วก็ เก็บไม่ได้แล้วจะ มีไว้เพื่ออะไรครับ ถามจริง มีขยโยกตรงนั้นด้วยเหรอ ขึ้นตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้อีก ทำไมกันนะเพื่อน ไป มันก็ไม่ได้สูงอะไรมากเลยนะเพื่อนทำไมนายถึงทำไมขึ้นไม่ได้ฮะ ปึ๊บ เดี๋ยวเราออกไปจากที่นี่แล้ว อียาอะ โอเคเอ้ย วิ่งได้ไหมวิ่งไม่ได้ อุ้ย วิ่งได้แล้วโอเค เฮ้ย เปิดประตูนี้ก่อนอะไม่ได้เหรอ โอ้ยเจอเดี๋ยว รี stamina แป๊บ ข้างหน้านี้อุ้ยมีโอ้โห โอ้ มีกระสุนเยอะขนาดนี้ เป็นไปได้ไหมว่าเราจะต้องสู้เหรอ เอ้ยอ่ะ เฮ้ยมัน warp ได้ด้วยโอ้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 ยโดนโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้ อะ ตายเลยเหรอ โอ้โห เอ๊ะเราต้องสู้กับเขาจริงหรอ ไม่เอานะ เฮ้ยอ่ะวิ่งหนีก่อนดีกว่าไหมใช่ไหม
Shit, I'd better run.
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยฮึบเปิดประตูได้ไหมอ่ะเปิดไปได้เอะ อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วิ่งก่อนโอ้โอ้เย่โดนจะอะ เอาแล้ววิ่งไปไหนอะเอ๊ะยังไงนี้เฮ้ยมันมาแล้วอ่ะไปวิ่ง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  วิ่งไปแล้วจ้าอ่ะประตูปิด เอาประตู
Shit, I'd better run.
วิ่งเลยวิ่งเอามันทำไงอ่ะ เฮ้ย ไม่เอานะเพื่อน วิ่งแล้ววิ่งแล้วฮุบฮุบชุบฮุบชุบฮุบว้ามาแล้วโอเค จัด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 จ้าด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 าทางนี้หรือเปล่าทางนี้หรือเปล่าฮึบเฮ้ยเพื่อนทำไมเหนื่อยเหนื่อยแบบนั้น ทำไมนายเหนื่อยแบบนั้นเพื่อนนายเหนื่อยนานเกินไปแล้วเพื่อนฮึบขึ้นแล้วก็เข้าไปข้างในเข้าไปข้างในแล้วมาเฮ้ยไม่เหรอไม่เหรออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไงดีวะ ทำไมมันเหนื่อยไวจังอะ เอาประตูเปิดแล้วเอาเดี๋ยวทำไมตอนแรกประตูมันไม่เปิดเอ๊ะยังไงนี่ จู่ๆประตูก็เปิดเอ๊ะ หือ จู่ๆก็เปิดให้หรอ รีแป๊บเอ๊ะ ยังไงครับเนี่ย หืม save แล้ว เอาเดี๋ยวอะไรอะลงดีครับไม่รอดูแล้วมันกำลังมา ลงแป๊บ ลงแปลงร่างเลยครับ เฮ้ยมันกำลังตายมาเหรอนะไอ้บ้าตายตามเหรอเนี่ยโห ฮึบ เดี๋ยวย่อเอ้ยจะเฮ้ยวิ่งไปเลยอะ โอ้เยี่ยมสุดยอดครับน่าจะตุยแน่เลยกู ฮึบเอ้ย
What is it with you?
แกเป็นตัวอะไรกันแน่เนี่ย ฮึบย่อไปครับดวนจีดวนจีเลยโอเค แล้วก็วิ่งไปให้มันโดนระเบิดตุ้มไป ฮึบ ผ่านฉลุย โอ้โห เกือบไปแล้ว ไอ้บ้าเข็มก็ไม่มีแล้วตอนนี้หัวเดียวกระเทียมรีบ ไม่มียา อยากเจอยาเหลือเกินหูตื่นเต้นตื่นเต้นจังเลยครับ อะ โอ้ไม่นะ ไม่นะ ไม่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 ซ่อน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 ในนี้เอาจะซ่อนเอาได้เอาซ่อนอยู่ในนี้ก่อนเข้าไปข้างในฮึบซ่อนตัวแล้วก็ซ่อนตัวเอ้ยจะอะอะไรบะจะเลบะจะเออ เออ เออ ฮะ อะไรเก็บของเอาจึ๊บจึ๊บจึ๊บเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวเฮ้ยไม่ทันได้เก็บกูไปก่อนเดี๋ยวมันมายังอ่ะ มันยังไม่มา มันยังไม่มาเก็บก่อนเก็บของ เก็บของ ไอ้ มานี่มานี่แล้วก็ลงเลย ลงโอเค ฮะ เดี๋ยวมันไม่เห็นมาเลยวะ หรือว่ามันบั๊กอยู่อะตอนนี้ฮะ โอเคสวย แล้วก็ย่อเดี๋ยวย่อย่อย่อโอเค แล้วก็วิ่งไปเลยเฮ้บ
What is it with you?
What you what you what you what you ไปแล้วเราต้องรีบไปเพื่อน มอดแล้วก็วิ่งไปเลย ปึ๊บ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  โอ้ย มันคานต่ำว่ะ อันนี้เราก็ต้องรีบไปซ่อนตัว นะฮะโดยด่วนจีเลยฮะ โอเคโอเค ตู้นั่นมีประโยชน์สำหรับเราปึ๊บ เอ้าเก็บของเฉยๆหรอกเหรอ อะไรกันเนี่ยเปิดประตูไปฮึบ ว้าว อะไรเนี่ยต้องรีบไปเฮ้ย ยังไงครับ ฮึบจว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 บเฮ้ยโอเครอดแล้ว
Damn it.
Damn it
That was close.
ไอ้รีบครัชเกือบไปแล้ว เอ๊ะเดี๋ยว อย่าบอกนะเราตายตอนนั้นเราไม่ได้เก็บปืนมาแล้ว เอ๊ะ เราได้หน้าไม้ตรงไหนวะจำไม่ได้แล้ว แล้วพอตายก็ต้องไปเก็บอีกรอบหนึ่งหรือเปล่าวะ น่าจะใช่แน่เลยตรงที่เจอกับพี่เลื่อยอ่ะ ผมตายแล้วผมไปลืมเก็บ เพราะว่าเกมมันไม่ได้เซฟไปไงมันต้องไปเก็บใหม่ อ่ะเฮ้ยกูวิ่ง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 ได้ไหมอ่ะอะไร ฮะ อะไรวะนะ อะไรกันครับเนี่ย อะไรกันนะ มันเกิดอะไรขึ้นนะ เราสามารถ วิ่งหนีเขาได้ใช่ไหม ไปแล้วโอ้โหไม่ได้ด้วยโอ้ยได้อยู่โอ้โหโอเค มา ไปจะไปได้ไปเดี๋ยว stamina ช้าจังอะเพื่อน stamina รีช้าจังเลยฮึบ ดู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 แล้วก็ต้องย่อใช่ไหมฮึบฮึบฮึบไม่งั้นเราลงไม่ได้นะครับฮึดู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 โอ้ยมาแล้วมาแล้ววิ่งไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยว วิ่งไปไหนทำอะไร เอ้ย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 อะไรวะเนี่ยเดี๋ยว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 อ่าฮะอะไรวะเนี่ย ฮะเราอยู่ไหนอะตอนเนี้ย เอาแล้วก็ตกลงไปเอ๊ะ อย่าบอกนะว่าเราจะต้องมาเล่นหลบซ้ายหลบขวาในท่อนี้ไม่เอานะเอ้ยจะอ่ะฮะเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยโอ้ย มาเล่นกับจิตใจมากเลยว่ะตอนนี้ โอเค โอ้โห อะไรวะเนี่ย ฮะ อันนี้เปิดได้ไหมเฮ้ยจ้า โอเคจบ chapter 4กันไปนะครับผมโอเคหยุด part ตรงนี้กันนะผมเจอกันใหม่ part หน้านะฮะบ๊ายบาย